ทีนี้จะถ่ายน้ำยาหม้อน้ำได้นะครับผมก็จะต้อง เนี่ยครับ แคลงกันกระแทกด้านล่างนะจะต้องถอดออกก่อนนะครับ นะเดี๋ยวผมจะถอดแคลงกันกระแทกด้านล่างออกก่อนครับ ขั้นตอนต่อมานะครับก็คือ ก่อนที่ผมจะไป บิดตัวหางปลาของที่มันอยู่ใต้หม้อน้ำนะครับนะเพื่อที่จะถ่ายน้ำทิ้งเนี่ยผมจะต้องมาเช็คดูก่อนนะครับว่าอุณหภูมิของน้ำเนี่ยมัน อยู่เกิน 82 องศาแล้วหรือยังนะครับเพราะว่าตัว วาล์วน้ำเนี่ยมันจะเปิดเต็มที่เมื่อตอนอุณหภูมิ 82 องศานะครับถ้าเกิดเป็น มิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตหรือว่าไททันรุ่นเนี่ยนะครับก็คือตัว คือจะต้องให้วาล์วน้ำเนี่ยมันเปิดเต็มที่ก่อนนะครับถึงจะสามารถถ่ายน้ำยาหล่อเย็นออกได้หมดนะครับ เดี๋ยวผมลองเช็คดูก่อนนะอันนี้ก็คือเป็นตัว Smart Gauge นะครับ ที่ผมติดเอาไว้ที่รถ ตอนนี้อุณหภูมิ 65 องศานะครับนะเดี๋ยวคงจะต้องสตาร์ทเครื่องทิ้งพักหนึ่งนะครับให้มันได้ สัก 84-85 องศานะครับให้มันเกิน 82 องศาไปก่อนนะถึงค่อยไปเปิด ตัวหางปลานะครับเพื่อถ่ายน้ำยาหล่อเย็นออกนะครับ ตอนนี้นะครับก็ผมสตาร์ทเครื่องทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่งนะก็อุณหภูมิของน้ำหล่อเย็นนะครับก็คือตัวนี้นะ ECT นะครับ Engine Coolant Temperature นะครับก็คือขึ้นมาอยู่ที่ 84 แล้วนะเลย 82 เรียบร้อยนะครับแสดงว่าวาล์วน้ำเปิดเต็มที่แล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะดับเครื่องนะแล้วก็ไปถ่ายน้ำยาหล่อเย็นออกนะครับ หรือถ้าเกิดใครเนี่ยไม่ได้ติดตัว Smart Gauge นะครับก็ให้ดูที่ตัวนี้ครับ ตัวเข็มวัดความร้อนนะครับนะที่มีมาให้กับรถอยู่แล้วนะครับก็จะขึ้นอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับนะให้มันขึ้นมาได้ประมาณครึ่งหนึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วครับ สำหรับตำแหน่งของตัวหางปลานะครับก็คือจะอยู่ ทางด้าน เขาเรียกอะไรอ่ะถ้าเกิดหันหน้าเข้ารถนะครับอยู่ทางด้านขวามือนะ ปึ๊บก้มลงมาครับผม อันนี้ผมถอดแคลงออกไปแล้วนะ นี่ครับ ตัวเนี้ยคือหม้อน้ำนะครับตัวนี้คือตัวหางปลาที่เราจะ ขันเอาน้ำออกนะครับ นะทีนี้เนี่ยเราอุ่นเครื่องเอาไว้แล้วถูกไหมครับตอนนี้ตอนที่เราดูกันเมื่อกี้ก็คืออุณหภูมิมันอยู่ประมาณ 84-85 องศานะครับสำหรับน้ำหล่อเย็นนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราขันระบายน้ำตัวนี้ออกเนี่ยก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าอุณหภูมิน้ำมันก็จะสูงด้วยเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะขัน หางปลาแล้วนะครับ ใช้มือบิดเอาได้เลยนะครับไม่ได้แน่นมาก ค่อยๆนะครับ เนี่ยครับน้ำออกมาแล้ว เราไม่ต้องบิดมันออกมาจนหมดนะครับไม่งั้นเดี๋ยว มันน้ำมันจะพุ่งแรง ตอนนี้นะครับ น้ำที่บิดออกจากตรงหางปลานะครับก็ เกือบจะหมดแล้วนะครับก็เป็นหยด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 ลงมาแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเอา ถ่ายน้ำที่อยู่ในหม้อพักน้ำนะครับออกมาด้วยนะครับด้วยวิธีการก็คือเดี๋ยวเอานี้ครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะปลดสายนี้ นะสายนี้มันเป็นสายที่เดินมาจากตรงหม้อน้ำนะครับก็คือปลดสายนี้ นะครับแล้วก็หย่อนลงไปข้างล่างนะครับเพื่อที่จะถ่ายน้ำออกจากตัว หม้อพักน้ำนะครับก็โอเคเปิดฝาทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะหย่อนสายลงไปแล้วนะครับ หลังจากที่เราถ่ายตัวน้ำยาหล่อเย็นนะครับออกไปจนหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทีนี้ก็เราก็ต้องรอนะครับนะต้องรอให้ตัวเครื่องเนี่ยเย็นลงก่อนนะครับสักประมาณ2ชั่วโมงขึ้นไปนะครับถึงค่อยเติมตัวน้ำยาหล่อเย็นใหม่ลงไปได้นะครับอันนี้ก็ผมก็ ทิ้งเวลาไว้นานเลยนะครับนะนอกจากเครื่องจะเย็นแล้วครับตอนนี้ก็ยังเย็นเย็นแล้วด้วยนะครับน่าจะประมาณ เกือบจะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ นะก็ เดี๋ยวผมจะเติมน้ำยาหล่อเย็นเข้าไปนะครับแล้วเดี๋ยวรอดูนะครับว่าขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างครับนี่ถ่ายให้ดูกันก่อนนะครับก็คือตัวน้ำยาหล่อเย็นนะครับ นะก็คือผมใช้เป็นของ Mitsubishi นะครับก็คือเป็น premix นะครับตัวนี้ถ้าเขียนว่า premix เนี่ยก็คือเราไม่ต้องเอาไปผสมน้ำแล้วนะครับเติมเพียวๆได้เลยนะครับ นะ ขวดไซส์นี้ก็เป็นไซส์5ลิตรนะก็เพียงพอนะครับสำหรับการเติม ขั้นตอนต่อมานะครับก็คือเดี๋ยวผมจะเติมน้ำยาหล่อเย็นนะครับลงไปในช่องนี้นะช่องนี้นะครับก่อนเติมนะก็เช็คดูให้เรียบร้อยนะครับว่าหางปลาด้านล่าง ขันปิดเรียบร้อยแล้วนะครับต่อสาย ของตัว ที่ไปหาหม้อพักนะครับนะต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาเติม ได้นะครับโอเคเปิด โอเคเดี๋ยวผมหมุนไฟมาทางนี้นิดนึงโอเค เฮ้ย โอเคสว่างแล้ว ตัวช่วยนะครับกลวย บ้านๆนะครับเอาขวดน้ำมาตัด เหมือนกลวยอันนี้จะไม่ค่อย work นะครับ มีหกด้วย เติมจนเต็มนะครับนะ เติมจนเต็มจนมาถึงตรงคอของตัวหม้อน้ำเลยนะครับ เสร็จเติมตรงนี้เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมจะไปเติมที่ ตัวหม้อพักด้วย นะครับ หาที่ตั้งกล้องก่อนนะ อันนี้นะครับผมก็เติม น้ำหล่อเย็นในหม้อพักนะครับให้มันเกินขีดฟูขึ้นมาสักเล็กน้อยนะครับ ดูจากเงานะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะไปสตาร์ทรถกันครับ ระหว่างนี้นะครับก็สตาร์ทรถทิ้งเอาไว้นะครับ นะแล้วเราก็คอยดูนะเดี๋ยวเวลา มีอากาศจากในระบบนะครับมันออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับนะเป็นฟองอากาศเดือดขึ้นมา จริงๆมันไม่ใช่ฟองอากาศเดือดนะครับนะมันเป็นฟองอากาศที่ลอยตัวขึ้นมานั่นเองนะครับก็คือเป็นอากาศที่มีอยู่ในระบบหล่อเย็นของเรานะเราจะต้อง ไล่อากาศพวกนี้ออกมาให้หมด ใช้เวลานิดนึงครับ เดี๋ยวว่าถึงอุณหภูมิที่วาล์วน้ำมันเปิดนะครับนะน้ำก็จะยุบตัวหวบลงไปเลยล่ะครับ ถึงตอนนั้นเราก็ค่อย เติมน้ำหล่อเย็นตามเข้าไปอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็อุณหภูมิเมื่อกี้ผมเดินไปดูนะครับก็ประมาณสัก 82-83 องศานะฮะก็เป็นอุณหภูมิที่วาล์วน้ำทำงานแล้วนะครับก็คือเปิดแล้วก็จะเห็นได้ว่าน้ำใน ตรงหม้อน้ำนะครับยุบลงไปแล้วนะเพราะว่าวาล์วเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเติมน้ำเข้าไปนะครับ ก็เติมน้ำเข้าไปนะครับแล้วมันก็จะไล่อากาศอยู่อย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวมันก็จะบกลงไปอีกนะครับนะลดลงไปอีกแล้วเราก็ต้องคอยเติมเรื่อยๆนะครับแล้วก็สังเกตดูจนกว่าตัวฟองอากาศมันจะหมดไปนะครับ ตอนนี้ผมก็ ไล่อากาศมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับนะก็ตอนนี้ไม่มีฟองอากาศโผล่ขึ้นมาให้เห็นละสัก หลายนาทีแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวน้ำก็ระดับน้ำก็ไม่ได้ยุบลงไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะ ดับเครื่องนะครับดับเครื่องแล้วก็ จะปิดฝาหม้อน้ำ นะครับก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับ การเปลี่ยนถ่ายนะครับน้ำหล่อเย็นนะสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับเครื่อง 4D56